ก่อนที่ฉันเจอมากค่ะ
ต้องเขียนข้างบนข้างข้างบนใช่ไหม
เขียนภาษา
อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้บอกแล้วช่วงนี้นะสแกมเมอร์
อ่านอ่านจก
ผู้บ่าวที่ไม่ใช่แล้วช่วงนี้เราสิบ่ค่อยกินหอยด้วยจ้ะเพราะว่า วันนี้อากาศติดลบนะคะ ไม่มีหิมะ แต่ว่าน้ำแข็งก็ยังไม่ละลายป๊าดขาวปูนเลย เบิ่งรถไอละลายหรือยังนี่โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ไอก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะฮอดโรงเรียนแล้วด้วยจ้ะ ช่วงนี้ไอก็ไม่ค่อยจะได้อัดคลิปลงโรงเรียนเนาะ ไอก็จะเคลียร์คลิปเก่าๆ เพราะว่าคลิปเก่าของไอนั้นเหลืออีกประมาณสิบกว่าคลิปตั้งแต่ช่วงที่ไอไปหาเห็ดผาหาผลไม้ป่าเนาะบ่ได้ตัดหั้นนะ ก็เลยคิดว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าไอคิดว่าถ้าสมมติไปโรงเรียนมันก็เป็นคลิปแบบเดิมๆหั้นนะกินข้าวแล้วบัดนี้ไอก็ไม่อยากที่จะถ่ายทอดในห้องหลายนะทุกคนไอก็เลยคิดว่าไอน่ะเอ่อจะไม่ค่อยถ่ายคลิปในโรงเรียนสักเท่าใดอาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิอัปเดตประมาณสองเทื่อนะคะสองวันนะคะแต่ถ้าถามว่ายังมีคลิปออกไปเรื่อยๆไหมก็ยังมีนะคะ ทุกคนจ้าก็ยังมีแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วทุกวันเนี่ยไอก็จะเน้นในการที่ไอน่ะไปทำคลิปสั้นนะคะใน Facebook ในแฟนเพจนะชื่อว่าสาวสกลคนมักกินนะคะทุกคนฝากติดตามไอทางนั้นเนี่ยโดยส่วนมากแล้วไอจะโพสต์เป็นคลิปสั้นเล็กๆน้อยๆทุกๆวันมื้อละสี่ห้าคลิปนะคะ ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งถ้าถามว่าไอได้เยอะไหมจากทางนั้นอ่ะ มันได้บ่หลายดอกพี่น้องก็ประมาณ ถ้าคลิปพันหนึ่งเอาน้ำลายกระเด็นพันหนึ่งเนี่ยก็สิได้ประมาณสิบเซนสามเซนก็สะสมไปเรื่อยๆแต่ว่ามันง่ายไง มันง่ายในการทำคลิปคือไอก็แค่อ่าออกไปทะเลอย่างแบบนี้นะ ออกไปนั่นไปนี่ได้ถ่ายแค่ห้าสิบวิสามสิบวิแบบนี้เราก็สามารถทำรายได้ได้ แต่ว่า YouTube น่ะ เราต้องใช้เวลาในการตัดต่อ ใช้เวลาในการที่แบบว่าหา subject ในการทำมันใช้เวลานานนะไอก็เลยเอ่อช่วงนี้ก็เลยเอาเวลาไปกับเอ่อการทำเอ่อคลิปสั้นซะมากกว่านะทุกคนจ้ะก็ยังจังใดไอก็ขอบคุณทุกคนเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือไอบอกแล้วช่วงนี้นะสแกมเมอร์มันหลายพี่น้องสแกมเมอร์มันหลายนะคะเออไอก็เลยคิดว่าก็ลองหยุดดูลองหยุดดูนะในการแบบเอ่อหยุดปิดคอมเมนต์อย่างแบบนี้นะเออถ้ามันดีขึ้นไอก็กลับมาให้ทุกคนคอมเมนต์นะคะ ทุกคนจ้ะแล้วก็ แล้วก็ไอก็คิดว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่ไอก็ต้องพักผ่อนนะคะ เพราะว่าถามว่าไอเหนื่อยไหมไอเหนื่อยนะคะ ทุกคนไอทำวิดีโอมาเจ็ดแปดปีไอไม่ได้พักเลย น้อยมากที่สิพัก ไม่เกินหนึ่งวันอะเออนะแล้วก็อย่างที่พี่น้องเห็นแหละไอลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้น่ะ คนเราอ่ะ มันเหนื่อยนะทุกคนมันเหนื่อยเหนื่อยในที่นี้คือมันเหนื่อยที่เฮ้ยมันก็เหนื่อยเนาะอย่างแบบนี้นะเออก็ลองหยุดดูสักไม่ต้องไปซีเรียสมากแบบนี้นะไม่ต้องซีไม่ซีไปซีเรียสมากแบบว่า เออ เขาเอิ้นหยังฮะ เรียนอ่าเน้นเรียนแล้วก็ไปเฮ็ดคลิปเป็นหลักแบบนี้ เอ้ยเฮ็ดคลิปเป็นรองเรียนเป็นหลักอย่างแบบนี้ ก็พักผ่อนไปในตัวก็รู้สึกว่าเออตัวเองก็มีความความสุขเหมือนกันในการที่แบบว่าบ่ได้ซีเรียสแบบว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังหยังแบบนี้นะถ่ายหยังก็ถ่ายไปแบบบ่ได้เน้นในการที่สิออกไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบนี้ทุกคนจ้ะจั่งใดอะก็ขอบคุณทุกคนเนาะก็มื้อนี้มื้อนี้อ้ายก็ได้ข้าวผัดนะคะเอามากินเฮ็ดข้าวผัดเอามากินง่ายๆนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะวันพุธแล้วก็อาจจะไปทะเลนะพรุ่งนี้นะคะไปหาอัดคลิปซอกคลิปสั้นหาความสุขให้เจ้าของนะคะมื้อนี้หนาวแฮงนะติดลบหนึ่งตอนออกมา ตรงนี้นะมันเป็นอยู่ในเมืองเนาะมันก็มีเอ่ออุตสาหกรรม มันก็บ่ค่อยมีหมอกปานใดอายุนะมันเป็นโคกเป็นดงอะนะทุกคน มันก็เลยแบบว่าเป็นน้ำแข็งสีขาวเมื่อเช้านี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าโรงเรียนก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ตอนเที่ยงเนอะ Pourquoi? Pourquoi?
Pourquoi?
Is beaucoup?
C'est quoi ça? Oui, beaucoup.
Beaucoup? Non, c'est pas beaucoup.
Je fais, non. Pas bien.
Pas bien? Oh.
Pas bien.
อ๋อ
Coco.
เออมากินกาแฟ
Non fait.
แล้วเราก็ไปแล้วปาซัง bye bye แล้วปาซัง
Ça, école, là, école. Continue école, finish. Continue, no, uh, permis.
No permis.
École, j'en ai comprends pas.
หลังจากนั้นค่อยไปปารีสเลยใช่ไหม
Professeur, oui, professeur, euh, professeur, de ça.
Demandé.
Oui.
ถ้าขึ้นข้างบนจะเจอกับครูคนนี้ไหม
ใช่เจอก็
Ah,
สลับกัน
A fait il y a, a fait il y a, euh, un, un job, euh,
ผู้บ่าวทิเบต
kilo.
ทิเบตอะ
Ah, midi, midi, euh, professeur école.
ตัวขึ้นแล้วไม่
เป็นไงบ้างตัวแม่วันนี้ไม่ได้ออกกล้องนานออกหน่อย
Voilà, école permis.
ตัวแม่นะวันนี้หมด
Moi, free, non.
ตัวแม่ตัวมัมตัวแม่ก็
วีวีวีของของ
แต่พี่เล็กเขาก็ได้พูดได้เขียนได้เยอะเลย พี่เล็กเก่งขึ้นเยอะเลย
Je n'ai pas
เก่งขึ้นเยอะเขียนได้แล้วก็
ใช้ภาษาไทยกำกับแล้วอะ
เออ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 ก็อ่านได้แล้ว เริ่มเริ่มเก่งแล้วพี่เล็กเออ
อย่างเช่น เจอมาแปลนอันนี้เมื่อก่อนที่เขียน
ต้องเขียนข้างข้างข้างบนใช่ไหม
เขียนภาษาไทยกำกับ
Demain,
ใช่เริ่มได้แล้ว เริ่มเริ่มอ่าน
Social madame,
อ่านได้
รายงานตัวรายงานตัวโดยที่ไม่ต้องใช้ภาษาไทยกำกับได้อยู่
Bonjour.
Cool.
เลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวสิพาพ่อใหญ่ไปซื้อของแต่ให้เราเข้าไปซื้อไอซิท่าข้างนอก ตอนนี้ก็กินกาแฟ
Il reste pas beaucoup.
Et moi, euh, c'est
Demain, tu vas à Damgan, hein? onze heures.
Oui.
La mer est basse à onze heures.
Demain, tu te lèves. You don't need to get up at seven. Appris aujourd'hui?
Hein?
Tu as bien travaillé aujourd'hui?
Oui, tu avais beaucoup apprendre à
Ah ouais.
parler aussi beaucoup, écrire aussi.
Ouais, c'est bien.
Oui, c'est bien, bah, c'est bien, mais fatigué.
Et la belle-sœur, ok?
Oui, bien sûr aussi, euh, c'est c'est- c'est bien. Mais maintenant, je- elle parle français. Elle parle français. Aujourd'hui, nous, nous avons,
Nous avons
nous avons
hmm,
apprend à
appris.
appris.
Oui.
Aujourd'hui, aujourd'hui, nous avons, nous avons,
Oui.
nous avons, nous avons,
Nous avons
nous avons après,
appris.
appris uh, what is about, about Brittany, about Bre- Brittany.
Nous avons appris euh, des choses sur la Bretagne.
Exemple, euh, les crêpes,
Les crêpes,
les crêpes aussi, euh, légumes, c'est ça, euh, le, le chou, le chou, blanc chou,
le, le chou,
oui. Aussi, euh, le fruit,
la pluie,
exemple, euh, le pois and pomme,
ouais, poire et pommes, les fruits, les fruits.
oui. Euh, euh, beaucoup le mer,
La mer,
le parc, le parc,
ouais, ouais.
le parc, euh, aussi, euh, aussi, hum, euh, un peu, un peu, un peu, beaucoup, peu, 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 pluie, pluie,
La pluie, beaucoup, beaucoup.
la pluie, beaucoup la pluie, euh, euh, euh,
C'est bien.
aussi le cigarette.
Cigarette,
Non, c'est pas cigarette. Euh, c'est pas crêpe, c'est pas crêpe. Euh, qu'est-ce quoi? C'est pas gâteau. Les galettes. Les,
la galette,
les galettes.
les
Les galettes. C'est quoi ça?
galettes, galettes, galette is small cakes.
เว้ยทุกคนจ้ะบรรยากาศดีแฮงพาพ่อใหญ่ไปหยากก็เด้อเบิ่งในเราเก็บกวาดใบมงใบไม้ตามเฮือน เบิ่งนี่เราอยู่ซื่อๆบ่ได้เปลี่ยนนะ เพราะว่าวันนี้มีแดดนะคะ เมื่อเช้านี้มีน้ำของน้ำแข็งอายโชคดีขนาดเลยเฮือนกลางหลังเขาก็มาอยู่แค่ช่วงซัมเมอร์เฮือนหลังนี้ก็ไม่ได้อยู่ตลอดนะ แล้วอายเป็นคนเว้าเสียงดังเวลาที่อายเฮ็ดคลิป ไปค่ะ พาพ่อใหญ่ไปเดินออกกำลังกายแล้วก็ไปซื้อของด้วย พิษเบเบ็ดพินมาแล้วจ้า Attention à la tête นะ
Bien. Voilà, c'est parti.
ไปค่ะ วันนี้เฮ็ดเมนูง่ายๆค่ะพ่อใหญ่นะคะ เพราะว่าตอนเที่ยงเรากินอาหารง่ายๆ ตอนเย็นมาก็ยังกินอาหารง่ายๆ ตอนเที่ยงไอ้บ่ได้อยู่นี่จ้ะไอ้ลงทะเลผู้เดียว บ่ได้เราบ่ได้ไปนำอาย ตอนแลงก็เลยเฮ็ดอาหารแบบง่ายๆให้เรากิน Légumes.
J'ai faim.
Beaucoup.
Oui, parce que j'ai presque pas mangé à midi.
<laughs> หิวแห้งมานะ อายก็จะตัดหอย คนหอยก่อนได้จ้ะจังกิน ให้ไปอยากกินก่อนเราจังกินก็ได้จ้ะ
Si, c'est bon.
Allez, voilà, bon appétit.
Merci. Tu manges pas maintenant?
Maman, plus tard.
Plus tard.
Oui.
J'ai faim, j'ai très faim.
Tu faim? Beaucoup, fait, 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 fait. หิวข้าวแห้งเลยเหรอ ฉันจะทำงานอันนี้ก่อน ไอสิตัดหอยเอาไปให้เพื่อนแล้วก็สิกินน้ำจังหน่อยจ้ะ Santé. Bonne santé.
Strong one. Euh,
Ouh.
Qu'est-ce que tu vas faire avec ces...
Les moules.
Hmm
Euh, et euh,
Les données?
je, je voudrais donner euh, mon ami Cholada et Kutima. Euh, aussi euh, préparé pour what is myself?
Pour moi.
Pour moi?
Hmm
Pour moi. C'est ça. Pour toi, maintenant, tu ne pas manger les moules, hein?
Non.
C'est pas bon pour toi.
Euh,
ไม่ใช่เราช่วงนี้เราสิบ่ค่อยกินหอยด้วยจ้ะเพราะว่า
un
เราท้องเสีย
Un aigle.
ล่าสุดเรากินแล้วเราท้องเสีย เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เรากินนะ C'est bon ça? La légume avec euh, c'est quoi euh, c'est quoi ça?
Hmm.
Qu'est-ce qu'est-ce quoi ça?
Ça,
Oui? Non, non, non.
ça,
Oui.
ça,
Oui.
oignon, oignon,
Non.
ça carotte, petite carotte, baby carotte.
C'est pas petit carotte, c'est ça, ça là.
Hmm. Ça, euh, poulet ou
Non, c'est pas poulet.
Turkey?
Oui, c'est quoi?
Turkey. Euh, dinde.
Hein?
Dinde.
Dinde.
Hmm.
Dinde. Oui. พ่อใหญ่กินเอ่อเป็นไก่งวงนะจ๊ะ C'est pas poulet นะ ไม่ใช่ไก่นะ Dinde Dinde อาชีว่าพื้นไปนำเนาะ
Escalope de dinde.
ไอซิว่าพื้นไปยำนำเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เรื่องตั๋ว ตั๋วกลับประเทศไทยของอายเนาะ ตั๋วของอายมันเป็นตั๋วเอ่อ changing uh one year right ปะ My ticket is is uh one year changing right ตัวเอ่อตั๋วของอายมันตั๋วเป็นตั๋วแบบว่าไปกลับภายในหนึ่งปีเนาะถ้าสมมติว่าเราบอกกลับไปนี่เราก็จะทิ้งไปเลยนะคะ เราไม่สามารถอยู่แบบสามารถเปลี่ยนภายในปีต่อไป เพราะงั้นเราซื้อตั๋วของอายน่ะ มันเป็นเดือนเอ่อกันยานะคะ แต่ว่าไอเดินทางวันที่สี่ตุลาเนาะทีนี้นะคะ ตั๋วนั้นน่ะ ถ้าสมมติไอไม่ได้กลับหรือไม่ได้เปลี่ยนภายในเดือนกันยาเนี่ยไอก็จะทิ้งไปเฉยๆเนาะแล้วถ้าเปลี่ยนนะคะถ้าเปลี่ยนจากเดือนกุมภาเพราะปกติอาจจะกลับเดือนนี้นะสิ้นเดือนนี้เนาะปกติเลยอาจจะกลับสิ้นเดือนนี้เนาะเอ่อเปลี่ยนจากเดือนกุมภาไปเป็นเดือนกันยาก็มันต้องเสียประมาณร้อยสี่สิบยูโรนะคะ แล้วก็เอ่อเสียค่านั้นค่านี้อีกก็ค่อนข้างที่จะราคาเท่าๆกับซื้อตั๋วใหม่เลย แล้วทีนี้ไอก็เลยบอกกับพ่อใหญ่ว่า เดี๋ยวไอจะพูดกับทุกคน